เนาะพี่น้องเอ้ย แต่ว่ารถแบบสภาพมันกว่านี้แน่นี่มันก็มีอยู่บ่เขาขายในบ้านนี่แบบรถเขาซื้อมาจากห้างจากหยังแบบอันนั้นแน่นะ มีอยู่บ่
มี
เดี๋ยวว่าคนอยากขายนำบ้านนี่นะ พอมีอยู่บ่ เออแบบสภาพมันดีกว่านี้หน่อยนึงหั้นนะ
อืม
แต่ว่าหนังสืออิหยังมันก็มีครบมีหยังแบบเขาซื้อในห้างมาแล้วเขาจะขายเป็นมือสองมือหยังแบบนี้หั้นนะ เพราะว่า บางเทื่อเนาะก็มีอยู่แหละเราเห็นอยู่แหละบางเทื่อเขาก็จ้าวอยู่เนาะแต่ว่ามันหักมันเป็นช่วงมันแล้วแต่เด้อพี่น้องเอ้ย
อืม
เขาบางเทื่อเขาก็ได้ยินอยู่เขาจะขายหั้นนะหนังสืออิหยังครบมันก็บ่แพงแต่รถมันก็พอขี่หั้นนะ เขาซื้อมาแล้วเขาจะได้คันใหม่เขาก็จะขายออกบางคนก็บ่แพง
อืม
สมมุติว่าเขาซื้อรถอัน จีนว่าซั่นซะรถนี่มานี่น้อยเถอะเนาะแบบนี้แหละนี่เนาะ
อืม
เขาก็ขายบ่แพง ก็พอได้ขี่ได้ได้ ขี่ไปหาเวียกไปงานไปหันไปนี่ก็โอเค
เออ
เออ
ฝากติดตามบ่าวโอลิแหน่เด้อพี่น้องเบิดสุผู้สุคน
บ่มีกระแจนะว่า
แต่ความคิดได้ไผก็ได้ <laughs> ปีนเบิดบ่จักไอ้เถอะ เจ้าดื่มอันนั้นบ่จัก
ขี่มาดีๆนี่แหละ
อืมขี่มาได้ดีเนาะ พี่น้องเอ้ย อีสับรถไอ้เถิดกันนี่ยืมพระเจ้ามาเหมือนรถเราดอกเรายืมมา มาบัดติดติดไปส่งเราบัดบ่มีพี่น้องเอ้ยเนาะ อันติดบ่ได้หั้นนะ ก็บ่มีแหละน้ำมันหมดไปจักซองมึงก่อน โยน้ำมันยังหลายเด้เครื่องถัง
อืม
ติดแบบบ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ เอาโอเคพี่น้องคลิปนี้พอแพทย์ก็สิจบคลิปไปก่อนจะได้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะสบายดี
บ่มีกระแจไขหัวเทียนนะ
เอาพี่น้องเอ้ย ไอ้เทิดมานอนเทือนนี่แบบตั้งใจสิไปหาสบายบ่
หึ
เจ้าตั้งใจสิไปเยี่ยมเราบ่ หรือว่าพอลุงมาชวนบ่หรือว่าเจ้าไปหาพอลุง
บ่ลาวหั้นแหละมาชวน
ฮะ
ลาวหั้นแหละชวนไปเลยไป
โอ้ เรามาชวน
อืม
แม่นบ่เด้บาดนี้
แม่นบ่ไอ้เทิด
หึ
เรามาชวนเจ้าแม่นบ่ เรามาชวนว่าไปเยี่ยมสบายบ่อันนี้บ่
อืม
เออยันว่าเจ้ากินฮอดเมียแหละได้ชวนเราจ้าบ่กล้าเว้าบ่จัก <laughs> ยันบ่กล้าเว้าว่าอยากไปเยี่ยมเมีย
เอ้ยอยากไปหั้นแหล้วเรื่องอยากไป
อันนี้
มัน
<laughs>
มีรถมีรางไปเนาะเฮาก็
เออเฮาก็ยากแหล้วเนาะ
อืม
รถรางบ่มีคันนี้ก็ยืมมาเพื่อว่าสิมาเยี่ยมเมียบ่ขี่มานี่อืมเนาะพี่น้องเอ้ยแบบว่ารถแบบสภาพมันกว่านี้แน่นี่มันก็มีอยู่บ่เขาขายในบ้านนี่แบบรถเขาซื้อมาจากห้างจากหยังแบบอันนั้นแน่นะมีอยู่บ่
มี
อย่าว่าคนอยากขายนำบ้านนี่นะพอมีอยู่บ่เออแบบสภาพมันดีกว่านี้หน่อยนึงหั้นนะ
อืม
แต่ว่าหนังสืออิหยังมันก็มีครบมีหยังแบบเขาซื้อในห้างมาแล้วเขาจะขายเป็นมือสองมือหยังแบบนี้หั้นนะเพราะว่าบางเทื่อเนาะก็มีอยู่แหละเราเห็นอยู่แหละบางเทื่อเขาก็จ้าวอยู่เนาะแต่ว่ามันหักมันเป็นช่วงมันแล้วแต่เด้อพี่น้องเอ้ยเฮาบางเทื่อเราก็ได้ยินอยู่เขาจะขายหั้นนะหนังสืออิหยังครบมันก็บ่แพงแต่รถมันก็พอขี่หั้นนะเขาซื้อมาแล้วเขาจะได้คันใหม่เขาก็จะขายออกบางคนก็บ่แพงสมมุติว่าเขาซื้อรถอันจีนว่าซั่นซะรถนี่มานี่เนาะเถอะเนาะแบบนี้แหละนี่เนาะ
อืม อืม อืม
เขาก็ขายบ่แพงก็พอได้ขี่ได้ได้ขี่ไปหาเวียกไปงานไปหั้นไปนี่ก็โอเคเอ้ยเนาะอยู่ภายหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำนั่นนี่เนาะเนาะ
เออ อืม
อืม
พื้นมาไว้บักลายหนึ่งดังไผ่จูดจนเบิด
พูดลองดู
ว้าว
เคยเห็นอยู่ตะกี้จะเอาฟืนมากองไว้ในนี่
เป็นรถไถหนึ่งผู้
หลาย <laughs>
แก่มา
เออ
<coughs> ไว้หนึ่งเข่าอีกแล้วอ่ะ
อืมอืมอืมไว้หนึ่งข้าวหนึ่งน้ำจำปาถ้าไปแปลงนี่ไปแปลงอยู่ไสนี่เถิด
อืม
เอาบล็อกเอาหยังมาขันหัวเทียนจะว่าได้ปะจ๊ะ
อืมมีบอกจ้ะ
ของข่อยบ่มีนะบ่ลิมีบ่บ่ลิบล็อก
ก็รถเฮามันบ่ทันง่ายเด้
ของข่อยบ่ได้ฮู้ว่าหัวเทียนมันอยู่ไสชักบ่ได้ขันจักเทื่อได้เถิดเด้
<laughs>
ราชื่อมาบ่ได้ตายเทื่อเท่าผู้เดียว
<laughs> บ่ได้ขันจักเทื่อบ่ได้หันจักเทื่อหัวเทียนน่ะ
อันนี้ก็บ่แม่นหัวเทียนได้นี่ก็ได้
กระแจมันบ่ได้มีแหละ ในรถน่ะฮะ
อันนี้บ่แม่นหัวเทียนนะว่ะ
หัวเทียน
หัวฉีด
เอ่อฉีดอยู่มันต้องมีหัวเทียนได้เถิดเด้
บ่
อืม
ยืนมันอยู่ในนะมั้ง
มันอยู่ในมันยาวกว่ากันมันใหญ่กว่ากัน
ทำแบบนั้นมันบ่ตายเถื่อเนาะ
มันก็ตายคือกันแหละเธอเอ้ยแต่ว่าเราบ่ได้หันได้หยังมันน่ะนะ
มันน้ำมันมันบ่ซึมหัวอย่างมันก็ตาย
อืม
มาเงิดอยู่นะรถนี่นะ
บ่บ่ต้องเอาไปยืมบล็อกยืมบล็อกในช่างจ้อยนี่ก็ได้นี่บล็อกอ่าในจักรสติงหันได้บ่
อืม สิบเก้า
บล็อกสิบเก้าบ่เออก็ว่าเห็นเรามีจักรสติงแล้วบล็อกเรามาหันสิดอกเอาบล็อกเอาหยังหันเสกก่อนเอ้ยเนาะเถอะรถมาอ่าหลังจากชาวใบไปตะกี้แล้วนี่จะมาหาสิมานอนนี่บ่หรือว่ามาจากเทื่อแล้ว
มาอยู่
มาอยู่
นอนแล้วก็ไป
คืนสองคืนแล้วก็ไป
อืม
เออเย็นแน่นอนเถิดเนาะแปลว่าบ่เห็นมาแล้วบ่เห็นเมียนี่เนาะบ่เห็นสบายนี่เนาะเอ้ยอยู่ว้าเหว่แบบใดแบบหนึ่งนะพี่น้องเอ้ย
อืม
บ่ให้คิดว่าแต่เก่าแบบเราหยอกเราฮ้องเอ๊ะกากๆอยู่เด้เราบัดหยอกอยู่หยอกไอ้เทิดอยู่บัดนี้ก็โยเหงาแหล้วขาดผู้ใดผู้หนึ่งไปบัดโอ้เหงาใดบ่ให้คิดว่าตะกี้ตอนมาเริ่มทางดินทางหยังใหม่ติโอ้ยอยู่พากันเว้านัวหัวม่วนหัวฟ้อนเนียงอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะมาบัดนี้ก็โอ้ย
ดอกโซลาร์เซลล์จังมันมันบ่ไปอ่ะ
เออข้อยก็งึดคือกันเด้ดอกโซลาร์เซลล์นี่เนาะก็บ่รู้คือกันข้อยก็ได้มาส่องอยู่บางเทื่อก็ได้หากบ่ได้ว่านั่นบางเทื่อเขาเข้ามานี่นะอัดหัวนี่บางเทื่อนะตอนเราบ่อยู่หั้นตอนสบายเราไปๆมาๆหั้นนะข้อยมาหาแต่เจ้าบ่เห็นบางเทื่อข้อยก็มาส่องไปแถวนี้
ช่องเห็น
ส่องก็จั่งว่าเด้บ่ได้สังเกต
อืม
เออมาจุนึ่งข้าวนึ่งน้ำข้าวมีนึ่งอยู่บ่ล่ะเถิด
นะ
มีนึ่งอยู่บ่มาอยู่นี่สองคืน
บ่มีแล้ว
บ่มีซ้ำหุงเอาบ่ข้าวเห็นในหม้อนะ
อืม อืม
เออพอข้อยมาหาเจ้าเทื่อหนึ่งน่ะได้นี่กินนี่มาข้อยส่องส่องเบิ่งเห็นเห็นเจ้าหุงข้าวบ่กับอันไข่โอ้เถิดได้หมกปลาบ่นี่ว่าซั่นมากับเบาลิพร้อมอะเออเนาะ
อืม
เฮ็ดจั่งใดเด้เถิดสิติดรถได้บัดนี้แต่เก่าเจ้าคือสร้างแปลงแท้เถิดคือแปลงเป็น
บ่มีกระแจ
บ่มีกระแจคือมือบ่ครบเนาะ
อืม
มีแต่ว่าวันที่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนี่เด้อเถิดเด้อเจ้ามาอยู่เรือนนี่เด้อเทื่อข้อยก็สิโทรหาเจ้าอยู่หากบางเทื่อนะแต่ว่าย้านบ่ติดบ่หยัง
อีกสองมื้อเนาะ
แม่นมื้อนี้ก็สิบแปดบ่สิบแปดบ่มื้อนี้สิบแปดสิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนี่นะประมาณนี้นะยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองนี่ละช่วงนี้แหละถ้าเพิ่นบ่ติดเวียกถ้าบ่ติดธุระเพิ่นอาจสิถามมาฮอดลาวหั้นนะมาฮอดแล้วเพิ่นก็สิมาแวะมาเยี่ยมมายามนั่นแหละไอ้เถิดเลยตัวใดที่ว่ามันบ่เหมาะมันรกมันเปื้อนอันนี้เราก็กวาดเราก็จูดเราก็เมี้ยนไว้หั้นแหละผู้เพิ่นอันนั้นน่ะผู้เพิ่นซื้อดินให้เจ้าหั้นแหละไอ้เถิดเอ้ยผู้เพิ่นเฮ็ดเรือนเฮ็ดหยังให้เจ้าอยู่หั้นแหละอยากให้สะอาดงามหูงามตาขึ้นมาเบิ่งมาเห็นก็ได้เถิดเอ้ยเพิ่นจั่งบ่เสียใจเดะเพิ่นเห็นเพิ่นโอ้เนาะคือเก็บกวาดเมี้ยนมัดอย่างดีเพิ่นก็ดีใจเดะเถิดเอ้ยเพิ่นก็อยากเฮ็ดใหม่เฮ็ดหยังให้อยู่ได้แบบนั้นเจ้ามาแล้วจักแม่นหยังรกมื้อนุ่งมื้อเนิดก็อยู่เพิ่นก็อุกคือกันได้ <laughs> เก็บเมี้ยนเอาหั้นแหละเจ้าก็เมี้ยนไว้เอาเฮ็ดจั่งใดเมียบ่อยู่ก็ได้
มันอยู่แห้งกว่านี้แล้ว
<laughs>
<laughs>
อยู่เองกว่านี้ก็เออเราออกมาบัดนี้เราก็สิบ่นั่นดอกไอ้เถิดเอ้ยสิบ่กลัวดอก
อืม
<laughs> เราก็สิบ่กลัวดอกออกมาบัดนี้นะสิโอเคอยู่ดอก <laughs> เอ้ย
เตรียมเจอมันยังบ่เห็นนะเดี๋ยวนี้
เสียมข้อยซื้อมาแล้วบ่เห็นเลย
อืม
เยี่ยมนะ
อืม
เยี่ยมอยู่เรื่องโดน
เสียมอยู่เรือนป้าวอน
จบแล้ว
เห็นชื่อได้ซะ
เชื่อผม
เห็นจกอยู่เรือนป้าวอนว่ะเห็นชื่อน่ะบ่เห็นเห็นชื่อนี่บางทีก็เราไปขุดจิลงจิหล่อเราไปลืมเราไปถิ่มเลยไปจ้ะอันนี้ก็เลยมีเก็บจกมีกระปุ้ยเพิ่นเอาไปไว้พุ่นนะเจ้ามาอยู่แต่อยากใช้อยากหยังก็อันนั้น
ผู้ได้สั่ง
อุกคือกันเด้ไผกับตัวนี้ก็ได้บ่เห็นเด้
ได้ยัง
<laughs> ผู้เราอุกคือกันได้เถิดเอ้ย
กระทอกกระทังก็บ่เห็น
ดอกกระทางก็บ่เห็นมันเลย
ได้คนยืมไปยืมไป คนยืมไปแล้วผมมาส่ง
แม่น
คนลอยยืมนะ
เอ้ยเนาะ
มีแต่คนมักยืมของกันและบ่ส่งกัน
มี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 
ในความแพ้
เออ ตุกน้ำมันยังเห็นเนาะเธอเนาะ
ดูหน้าเห็นให้ทุกเดียวนี่
เห็นตุกเดียว
บัดช่องแล้วเล่าให้ทุกหนึ่ง
ใครมาตุกหนึ่ง
ก้อน
เพราะกันจะมาอยู่ดนหั้นนะ
เอ อ เราให้ตุกหนึ่งตุกหนึ่งอยู่เพื่อนเราเออกันยังใครอยู่เถื่อบัดเจ้ามาอยู่เป็นที่เป็นทางแล้วเราก็เอาให้ดอกนะ
อืม
นี่เราก็นั่นอยู่ดอกเมื่อกี้ว่ามันเหี่ยหมดเลยนะ ยังนั่นอยู่ดอกไม่เถอะเลย ใครอยู่ดอก กินหอกกินแห่ในเทิงเฮือนเพิ่นก็บอกป๊าด สบายเห็นแล้ว
ครบ ให้มันชุมกองหายถึง
ฮะ
ให้มันประชุมกองหายถึงนะ
พอเองเนาะ
อืม
สุ่มเลยไหมตอนนั้นเห็นจูดอยู่เทิงอะแม่นบ่อันดิ เอาแต่เราสิเฮ็ด <laughs> เออเราบ่ชวนจะอยู่นำหน่อยเถอะเนาะ ตะกี้ตอนมื้ออันนั้นเราฮ้องให้เจ้าเอาเอาเจ้าไปนำได้มื้อนั้นน่ะอยากให้เจ้าอยู่นำมื้อนั้นน่ะ บัดนี้เราบ่ชวนเนาะ สงสัยเราก็เราก็นั่นได้แล้ว แต่เก่าเราขาดเจ้าบ่ได้เด้แต่เก่า สงสัยก็ให้อยู่นำให้ไปนำ เราก็สิดีใจแล้วอ้ายเทิดไปเยี่ยมเห็นหน้าอ้ายเทิดก็โอ้ สิบ่ยิ้มเปื่อยๆซะบ่สบาย เป็นไดเราแบบ ผิวพรรณเราได้ใช้เทิดแบบ
อืม
อันนั้นบ่ ไข้ขึ้นกว่าเก่าบ่
เออ
สีสันผิวพรรณก็ขาวขึ้นกว่าเก่าได้ข้อยว่าเนาะ
อืม
เพราะว่าแต่ก่อนนี่เราอยู่ตากแดดตากนายไป ขี้ฝุ่นขี้ ดิน ก็สิดำคล้ำเนาะเข้าไปในหั้นเราก็มีแต่อยู่แต่ในร่มเนาะ อาบน้ำอาบในกินแล้วก็อาบน้ำอาบในนอน บ่นอนก็ จมอยู่ในหั้นก็มันก็บ่ได้ตากแดดเนาะเถิดบ่ได้ไปทางใด
อืม
ก็สิเกลี้ยงขึ้นหั้นนะก็คิดว่า หากตุ้ยแหล้วอันคนนั้นชาคนในบ้านข่อยออกมาน่ะ
ตุ้ย
ตุ้ยเนาะ เออแบบกินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอนบ่คือตุ้ยไผออกมาก็แม่นตุ้ยผู้คนเลยเถิด <laughs> เออออกมาแต่ศูนย์บำบัดนี่ตุ้ยผู้คน ผู้หนึ่งก็ อยู่บ้านข่อยมาได้สองเดือนสามเดือนก็เมื่อ
อืม
เมื่อแล้วก็ไปบวช
อืม
ผู้ชายเด้ ออกจากหันล่ะ เมื่อแล้วก็ไปบวชไปหยังอยู่ในวัดในว่าเดี๋ยวนี้นะ
อืม
เออข่อยว่ามันเป็นศูนย์บำบัดแบบอันนี้อีหลีนี่ข่อยว่าเฮ็ดให้คนเป็นคนดีอีหลี ดีเซาขึ้นมากกว่า
มันก็บ่มีหยังหลายนะนี่หั่นนี่เขาซักยาให้กิน
ซักยาเนาะ ยาตัวนั้นน่ะมันแก้เนาะ มันแก้สมมุติว่าเรา เคยอยากนู่นอยากนี่เราก็บ่อยากบัดนี้ตัวเคยกล่อมเคยเฮ็ดให้เรานั่นมันก็แต่ให้เราดีขึ้น
ยากล่อมประสาท
เนาะเบาลิ
แม่นแม่น
เบาลิเฒ่ายังน่ะ
ข้าวยังไม่ใช้ใครจะถามเนาะ
บ่บ่เว้านำข้อยเฮ้ย อ้ายเบาลิ
ถามไอ้เทิดเด้
ถามถามเลาดีกว่าเจ้าก็ได้ เบาลิ
เจ้าถามก็แล้วถาม
ถามเลาได้ไหมบัดนี้ใครสิจีกให้เลาเจ้าถามเลานี่
ถามให้เจ้าถามไปเบิดแล้วเนาะไอ้เทิด
<laughs> โอ้ยเป็นแนวใดสิดอก ไปเยี่ยมเมีย เจ้าบ่จะถามเลาจักนี้
เราก็คิดฮอดเมียเราแล้วเราจะไป
แม่นเนาะ
ไปคนคิดฮอดเมียเราก็ไปแล้วแต่ละคน
แม่นเนาะ ไปกินฮอดนั่นแหละน้อยเด้อเนาะ
กินข้าวอยู่ใช้ใช้เถิดบ่มีอัน
เขาเอาน้ำเจ้าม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 ันมือสูงกิน
ประมาณ อืม เราบ่ได้มาโดดเนาะ
อืมแม่นๆๆ ได้มาโดนมานี่เดี๋ยวมาก็ เอ้ย
มาก็บ่ยามยางบาด
อิหยังก็บ่เดือ มันเป็นหนทางบ่คนหนึ่งมักแหว่เข้ามาบ่เพิ่นคิดว่า
บ่แม่นนะ
หึ
คนหนึ่งตั้งจอบอย่างเอาของหมู่
อืม ตอนเจ้าตอนแต่เจ้ามาอยู่นี่ก็มีคนมาแวะอยู่บ่ ฮะ คือบ่มีไผค่อยมา
ให้จะมาเอาคือว่าอย่างนี้แม่ลุงมาเอา
อืม เอาเอาก็คุยแต่ว่าบ่บ่นี่
เราก็คุยข่อยนี่แหล้วบอกมาเก็บเอาไปเก็บไว้เขามาจึงส่งเขาคันเขาจะได้เขามาอยู่เขาจะ
เก็บ กู้น่ะเราบ่ได้เอาเมื่อบ่
บ่มีกูบ่มี
จักแล้ว
กู้บ่มีบ่
อืม ข่อยยังถ่ายคลิปไว้
อืมๆ
มีแต่เสียมนะเสียมแล้วก็กระตุก
กระตุกกับจกเนาะ
แม่น
สิมจกแล้วก็ก็คุยกระตุก
รถถีบก็ลากเราขึ้นไปถึง
อืม
ยันเวียดแก้วมันมาแล้วมัน
อืมเอา
มันเอาไปขายเนาะ
แม่น
เพราะว่ามันยังแปลงไว้อยู่หรอนะ รถจักรนี่แหล้วบาดสิเฮ็ดจะได้เนาะ
ตอนมื้อสิเอาสบายไปน่ะยังเห็นอยู่บ่เถอะ ผูกถีบนะ ฮะ
เมื่อนั้นน่ะ
มื้อที่เอาเราไปนะมื้อนั่นน่ะมื้อเอาหยวดเราไปเห็นเบิดอยู่บ่
ยัง
ยังบ่
อ่า
โซลาร์เซลล์ก็ยังบ่
อืม
โซลาร์เซลล์บ่เห็น
บ่เห็นแล้วมื้อน่ะแสดงว่าเฮียก่อนนั้น
อืม
สงสัยเฮียตั้งแต่ไปตัดข้าว
ตั้งแต่ไปตัดเขา เนาะ เออ บ่คือว่าได้อันนี้ก็ได้เนาะ
ล้อมันยังจูดถิ่มเนาะ
เออลอกเห็นอันไหน
อ่า ผู้อยู่ผู้
เหลือแต่ซาก
อืม เอาตีนมันใส่เลย
โอ้ <laughs> เออ
อย่ามันตัวใดมันแล้วไปแล้วก็เริ่มต้นใหม่เนาะ
เริ่มต้นใหม่ เอออันจูดอยู่พุ่นบ่อยู่นาพุ่นบ่หรือว่าจูดอยู่ไส
อยู่อยู่หน้าพุ่น
เออ
เอาไปนำเลยเขาว่าจะไปอยู่ทาน
อืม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  โอ้แสดงว่าที่เราจูดนะจูดแต่ของตัวเองนะ
อืม
เนาะเราบ่เคยจูดของคนอื่นหรอก ของตัวเองนี่เราจูด ขอยคิดว่าล่อคนอื่นได้ได้ยินแต่เจ้าเว้าว่าล่อล่อล่อแต่ว่าบ่ได้ ใส่ใจปานใดอืม เนาะพี่น้องเอ้ย เอ้าว่าจะได้เบาลิ
ทำนี้เดี๋ยวจะว่าให้เทิดพักผ่อนบัดนี้เรามาแต่แต่นั้นเนาะ
แน่น มีแต่ว่าข้อยอยากแนะนำให้เราเก็บกวาดไม้แถวนี้เลยเลยเธอเด้อ แล้วเจ้าจังไปใส่กันเด้อ
อืม
เสื้อผ้าหน้าแพรในเตียงในโต๊ะในตั้งนั่นแหละเก็บไว้ เก็บเมียนไว้ให้เป็นระบบระเบียบก่อนสิไปใส่ก็ได้
ไปสิไปส่งรถกับเจ้านี่แหละ
อืมแล้วจังเอาไปส่งก็ได้
นี่เนาะพี่น้อง
เก็บเมียนแต่ว่ามื้อแลงได้มาอยู่บ่นี่
หยุด
มา
มานอนที่คือเก่า
อืม
เอ
พี่น้องเนาะนะพี่น้องเอ้ยจังใดก็ให้อ้ายเทิดสู้ๆหั้นละอ้ายเทิดเอ้ยจังใดก็เนาะเป็นกำลังใจอ้ายเทิดหน่อยเด้อพี่น้องว่านี่สำหรับที่นี่สิขอตัวลาไปก่อนพี่น้อง
อ เจ้าก็ โดนๆเพิ่นมาได้ เดือนเทื่อ มาเยี่ยมมายาม เจ้านั่นแหละ
สบายด
เจ้าก็มาได้
ี